ยายจะทอดหมูกินข้าวเที่ยงเด้อบัดนี้เด้อ เอาหมูลงเอา จวดจวดจวดทอดหมูกินข้าวเที่ยงเด้อบัดนี้เด้อ จวดจวดแล้วทอดหมูกินข้าวเที่ยง อันนี้บ่มีตับ ทอดหมูกินข้าวเที่ยง โอ้ฮ้อนแท้อากาศนะ ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย อย่างฮ้อนเด้ออยู่นี่เนาะอยู่ฝุ่นฮ้อนบ่เนาะอยู่ทางฝุ่น รับชมจังหวัดใดเนี่ยเนาะ โอ้ฮ้อนคัก เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหยัง ทอดหมูกินข้าวเที่ยงใกล้สิเที่ยงแล้ว กินก่อน หมูหมักใส่กระเทียมใส่ซอสใส่รสดีใส่ผงชูรส ให้มันหอม ใส่บ่กล้ากล้าหลายก็ไหม้เกิน ไฟอ่อนๆก่อนให้มันเหลืองๆ ไฟแห้งหลายมันไหม้ก่อนสุก ให้มันไหม้ก่อนสุกให้มันสุกไปเรื่อยๆ บ่ต้องฟ้าว ไฟร้อนแล้วมัน ไหม้แห้งเกินประมาณ ไฟส่ำนี้แหละพอดี อ๋อ ไหม้ร้อน ส่งไปซุ่มเชยปุ่นน่ะว้ายว้ายส่งไกลแท้ ไกลคัก อ่ะสุกแล้วยายจะเอาแล้วเลี้ยงพอดีแล้ว เอาละปรุงละเด้อ มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวเที่ยงกับทอดหมูเด้อ ย่างเลี้ยงดีเลย
ตีดอกไกลๆนะ
โอ้ยกินกับนี่มันก็ออกบ่ได้เนาะ กินบ่ดี